ครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนแลงๆพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องนะครับ มาชมเส้นทาง นะครับ เขื่อนอุบลรัตน์ขอนแก่นนะครับเขื่อนอุบลรัตน์ขอนแก่น เนาะช่วง พานาโซนิกนะครับพานาโซนิกไปขอนแก่น เนาะ ชีวิตคือการเดินทางนะครับ การเดินทางคือประสบการณ์ประสบการณ์คือกำไรชีวิตนะครับ ช่วง พานาโซนิกช่วงเขื่อนอุบลรัตน์นะครับช่วงเขื่อนอุบลรัตน์ไป แยกเขื่อนก็เป็นถนนสองเลนนะครับถนนสองเลน แล่นสวนทางกันระยะทางก็ประมาณ23-24 กิโลพี่น้อง เนาะจากเขื่อนอุบลรัตน์มาเนี่ย ถนนสองเลนรถแล่นสวนทางกัน ถามว่าถนนดีบ่ การระดับหนึ่งอยู่นะครับก็บ่ถือว่าดีเท่าไหร่ นะครับก็มีหลุมมีบ่อบ้างนะครับ การจราจรคับคั่งบ่ ช่วง4โมงไปหา4โมงครึ่งไปหา5โมงพี่น้องคับคั่ง เนาะแต่ช่วงหลัง5โมงไปแล้วเนี่ย สิไปหา6โมง5โมงครึ่งไปหา6โมงเนี่ย สิเริ่มบางแล้วนะครับ เริ่มบาง สิบ่ใครมีแล้ว ยกเว้นนะครับ ยกเว้นวันเสาร์วันอาทิตย์วันศุกร์ ยามมื้อแลงนะครับ รถสิหลายนะครับรถสิหลายพุ่นล่ะมุ่งหน้าออกมาจากทางเขื่อน นะครับพอรถ เขาไปเที่ยวเขื่อน กันหลายนะครับ ช่วงวันหยุดน่ะ ถามว่าอยู่เขื่อนมีหยังเที่ยวแหน่โอ้หลายอย่างเลยพี่น้องเลย วัดพระใหญ่จังซี่นะครับหอดูดาวจังซี่ เนาะเขื่อนอุบลรัตน์ชมหน้าเขื่อน บางแสนจังซี่ บางแสนสองนะครับ ไปกินนั่งกินข้าวกินน้ำ เลาะฝั่งเขื่อนไปอีกน้อยก็ เป็นหาดโนนทันนะครับหาดโนนทัน เลยไปพูนทางภูเขาวงก็เป็น บ้านนอกคอกควายนะครับอุทยานแห่งชาติหนองพอง เอาเลาะฝั่งเขื่อนไปทางพุ่นกะ สวยงามนะครับ สวยงาม ถือว่าเป็นอีกอำเภอหนึ่งนะครับ ที่มีหม่องท่องเที่ยวหลายพอสมควร นะครับเพิ่นสิเลยไปทางภูแอ่นตินะครับภูแอ่น ภูแอ่นนี่ก็อยู่ในเขต อุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำนะครับภูแอ่น ก็สกายวอล์กนะครับสกายวอล์กนะอยู่หันละนะครับ ช่องเขาขาดนั่นแหละช่องภูแอ่น เนาะ ภูแอ่นสกายวอล์ก เนาะ ไปหันก็สิมีจุดชมวิวนะครับเหลียวไปทางพูน ภูเก้าทางโน่นสังทางศรีบุญเรือง ทาง ภูเวียง ทางหนองเรือเห็นหมดนะครับทั้งพุ่น เห็นน้ำเขื่อน ข้ามน้ำเขื่อนไปก็จะเป็นฝั่งทั้งพุ่นนะครับ มีเกาะมีแกงวิวทิวทัศน์สวยงามพี่น้อง ทัศน์สวยงามนะครับ สำหรับผู้ที่บ่เคยเห็น น้ำทะเล นะครับอยู่แต่ทั้งภูทั้งโคกทั้งหยังเห็นแต่สาหน่วยใหญ่ๆนี่ ไปพ้อน้ำเขื่อนก็สิว่าน้ำทะเลพี่น้อง มันไกลสุดลูกหูลูกตากันเนี่ย ตามเนื้อที่ก็หลายแสนไร่นะครับ ถึงหน้ายามพายุเข้านี่น้ำคลื่นยามลมมานี่ก็ โอ้ คลื่นสูงเด้อคลื่นทอเราคือกันเนาะพี่น้อง คลื่นทอเราคือกันนะบ่มันคลื่นน้อยๆ นะครับ สามารถเฮ็ดสิ่งเรือล่มเรือแตกได้นะครับ บ่ธรรมดา นะครับ ก็ช่วงนี้ก็อยู่แยกนะครับแยก เขื่อนอุบลรัตน์นะครับเป็นปากทางเขื่อนอุบลรัตน์ นะครับไปแล้วแต่สิเอิ้นนะครับ เลี้ยวซ้ายก็สิไปอุดร เลี้ยวขวาไปขอนแก่น นะครับถนนมิตรภาพนะครับทางหลวงแผ่นดินหมายเลข2ข้างหน้าเฮานี่นะครับ เนี่ย ไปอุดรก็ประมาณ90กว่าโลไปขอนแก่นก็ประมาณจัก20กว่าโล บ่ไกลนะครับบ่ไกล เนี่ยเข้าสู่ทางหลวง แผ่นดินหมายเลข2นะครับคือว่าถนนมิตรภาพแล้วนะครับ เนี่ย ขอนแก่นก็อีก20ประมาณ25 26กิโล ประมาณนี้นะครับ ก็สิเป็นถนนสี่เลนช่วงนี้ดีนะครับมีการปรับปรุงอย่างดี นะครับรถลากกันตอนแรกๆก็เริ่มหนังหูหน้าตากันมาจักหน่อย นะครับเป็นช่วงๆนะครับ เป็นช่วงๆ เนี่ย พอรถมาโฮมกันหลายหม่องนะครับโฮมมาจากทางน้ำพองทางอุดร โฮมมาจากแยกนั่นแยกนี่เนี่ยนะครับก็สิเริ่มหนังหูหน้าตา เป็นเรื่องธรรมดานะครับถนนสายหลักๆ ถนนเรียบดีอยู่นะครับเรียบดี นะครับซ่อมบำรุงแล้วใหม่ๆปรับปรุงแล้วใหม่ๆนะครับ ถือว่าดีอีกเส้นหนึ่งอยู่ช่วงนี้ ความเร็วก็ตามอัธยาศัยได้เป็นบางช่วงนะครับ ถ้าบางช่วงเขากำหนดว่า ป้ายบอกความเร็วไว้เท่าใดเขาก็พยายามอย่าให้เกินหลาย เนาะเขาบอก80เฮาแล่นบ่เกิน100เฮ็ดจังได๋ก็บ่จับพี่น้อง เฮ็ดจังได๋กล้องมันก็บ่ถ่ายรูปเฮา เขาบอก90เฮาก็จอดไปจัก110 115จังซี้ เขาบอก90ก็ไปจัก108 109ไปจั่งซั้นนะครับบ่มีจับเขาบอก100ครับ หยอดไปสัก115บ่มีจับพี่น้อง กล้องมาทำงานนะครับเขาตั้งไว้เพื่ออยู่ จังเขตช่วงในเมืองเนี่ย ป้ายเขาบอกความเร็วบ่เกิน80 กม.ต่อชั่วโมงแล่นได้เลยนะครับ97 98 99นะครับจะขึ้น100ฮอด100เมื่อใดนี่แคบนะครับ ทะเบียนรถชัดเจน นะครับสิ่งที่ท่านบ่อยากได้ก็ เขาส่งไปฮอดบ้านนะครับฮอดมือ แต่ตอนแลงๆก็สิมีรถประมาณนี้พี่น้อง เพราะว่าฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนาะเพราะว่าขาขึ้นขาลง แต่คันค่ำมาอีกจักหน่อยนึง รถก็สิเริ่มหลายขึ้นอีกระดับหนึ่ง นะครับรถเริ่มหลายระดับหนึ่งส่วนมากเป็นรถ ขาลอง ลงเทพ เพิ่มขึ้นมาอีก เนี่ยดีตลอดช่วงพี่น้อง ที่ว่ารถมันติดมันเป็นหยังคือติดมันเป็นหยังคือติดยาวเหยียด นะครับมันเป็นนำ คนเฮาเนาะครับบ่มีวินัยจราจรเห็นบ่เนี่ย แล่น60 70เนี่ยก็ไปแล่นเลนขวาซะแทรกขวาไป คนที่เขาแล่นประมาณ100ก็ไปบ่ได้80 90ก็ไปบ่ได้เนาะ นี่ เป็นจั่งซี้เนาะครับนิสัยคนไทย แล่นช้าว่าเจ้าของแล่นดีก็ไปอยู่เลนขวา แล้วแต่ไผสิเป็นจั่งใดข้างหลัง บีบแตรใส่ล่ะส่ง เหลียกตาใส่เราเด้ นะครับ ทางคนก็คุยโทรศัพท์เฉยแล้วแต่ไผสิเป็นจั่งใดข้างหลังติดยาวเหยียด มาเบิ่งนะครับเขาแซงซ้ายขึ้นไปอิหยังเว้าโทรศัพท์จ้อยๆจั่งซี้ก็มี ผู้เขามีมารยาทดีเขาแซงปุ๊บ เขาก็ขึ้นเลนขวาปุ๊บแซงแล้วเขาก็ไปเลนซ้าย แซงปุ๊บก็ไปเลนซ้ายนะครับแบบนี้รถบ่มีติดพี่น้อง ไปได้นำกันตลอด เนาะผู้เขาฟ้าวก็ปล่อยเขาไป ผู้เจ้าของบ่ฟ้าวก็แล่นเลนซ้าย ปล่อยซุมเขาฟ้าวก็แล่นเลนขวาไป นะครับถ้าทุกคนมีมารยาท นะครับร่วมกันเบิดทุกคนเนี่ย รถบ่ติด ช่วงเทศกาลคือกัน มาทีหลังก็แล่นต่อดากจะไปแล่นแซงซ้ายอย่าไปแล่นแซงขวาไปปาดเขา การปาดเขานี่เฮ็ดให้รถมันติด เบียดเขานะครับ ปาดหน้าเขาเนี่ยเฮ็ดรถติด ซุ่มเขาแล่นทางตรงเนี่ยไปบ่ได้ พอซุ่มแล่นแซงขวาขึ้นไปไปปาด เขาข้อสะพาน แซงซ้ายไปไปปาดเขาข้อสะพาน มันก็เลยติดนะครับ จาก4เลนนี่3เลน4เลนนี่ ไปเป็น2เลนนะครับบางหม่องซ้ำไล่เนี่ยถนนกำลังซ่อมอยู่นี่เส้นเลนเดียวเนี่ย ติดแล้วนี่นะ นะครับผมก็ เป็นนักเดินทางคนหนึ่งนะครับ เดินทางมาหลายสิบปีแต่พ.ศ. 20กว่า นะครับไป เกือบทั่วประเทศบ่ไปดูมันภาคใต้นะครับ เพราะใครถนัดปานใดภาคใต้ ไปอยู่ บางว่าไปดู 2-3 ปีไปเที่ยหนึ่ง 2-3 ปีไปเที่ยหนึ่งภาคใต้ แต่ภาคเหนือภาคกลางนี่ ไปดูนะครับ ปีหนึ่งหลายเที่ย ภาคอีสานนี่รู้สึกว่า สุอาทิตย์ นะครับลุยสานเหนือสานใต้ สานกลางสานล่าง ไปทุกทิศ นะครับเยี่ยมยามถามข่าวทีมงานผมมีอยู่ทั่วนะครับ ทั่วภาคอีสานเพราะว่าสิเป็นอีสานเหนืออีสานใต้ นะครับไปเยี่ยมยามถามข่าว ให้กำลังใจให้ นโยบาย นะครับชีวิตคือการเดินทางนะครับการเดินทางคือประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์คือกำไรชีวิต เราเส้นทางใดมันไกลมันไกลมันดีบ่ดี นะครับช่วงไหนมันดีบ่ดี เราเที่ยวดูเรารู้จักนะครับ มันบ่ดีเราก็หลีกเลี่ยงเส้นนี้กำลังซ่อมเด้อกำลัง ซ่อมบำรุงเด้อเราจะไปเราเปลี่ยนเส้นทางไปเส้นใหม่ เส้นนี้ซ่อมแล้วแล้วเอาไป นะครับ ถึงสิเป็นทางลัดบางเทียถ้ามันหลุมมันบ่อหลายมันก็ไปบ่ได้พี่น้อง เสียเวลา รถก็สึกหรอหลายอย่าไป ทางโค้งนิดนึงแต่เฮาแล่นรถได้ตลอดถนนมันดีนี่ก็ ไปเลยนะครับ ว่าแต่บ่ได้เบรกดู ควบคุมความเร็วไว้ก็ปล่อยแล่นอาลาดโลดนะครับ สบายจนฮอดจุดหมายปลายทางบ่ได้เบรกพอ3เที่ยเนี่ย กับเที่ยวเบรกเที่ยวเร่งอยู่บ่เซานี่ เรียกเอาเนาะครับสิเอาทางใด ตกข้าวแลงส่ำนี้ก็รถออกจากขอนแก่นสงสัยสิหลุดไฟแดงพุ้นน่ะหน้ามหาลัยนะ แล่นมาซ้อนกันเนี่ย ส่งหน้าหูหน้าตา รถล่องก็กำลังสิลงนะครับ ส่งมีแหน่ จักหน่อยค่ำๆจักหน่อยแฮ่งหลายนะครับ แล่นต่อก้นกันเรื่อยๆ ครับฮอดไฟแดงแรกนะครับฮอดไฟแดงแรกก็ พยายาม ถ้าบ่อยากให้รถติดไฟแดงนะครับไฟแดงต่อไปเนี่ย จนฮอดพุ่นละสามเหลี่ยม นะครับพยายาม ออกทางคู่ขนาน นะครับออกทางคู่ขนานสามารถหลีกเลี่ยงไฟแดงได้2ไฟแดงนะครับไฟแดงหน้ามหาลัยครับทั้ง2ไฟแดงเลยนะครับ สิบ่ติดไฟแดง เนาะ ออกทางคู่ขนานเลย นะครับเพราะรถเริ่มหนาแน่นขึ้นมาในเมือง เราอยากไปได้สะดวกนะครับก็ออกทางคู่ขนาน สิหลีกเลี่ยงไฟแดง นะครับ ขนาดรถพยาบาลเขานี่รถกู้ชีพ เขาก็ ออกทางเลี่ยง ว่าออกทางคู่ขนาน นะครับเพื่อสิบ่ได้ไป แล่นนำก้นพวกรถติดไฟแดงหลาย เนี่ยไฟแดงที่หนึ่งคือไฟแดงข้างหน้าเฮานี่นะครับ เขาติดต่อกลกันยาวอากลากเนี่ยเฮาบ่ต้องไปติดนำเขานะครับเขาแล่น ทางคู่ขนานแล่นผ่านได้ตลอด เนี่ยไฟแดงหนึ่งเนี่ยเสียเวลาอยู่หลายนาทีเด้พี่น้อง นาที2นาทีเฮาไปไกลแล้วเด้ ไฟแดงที่สองก็ สามแยก สามแยกกังสดาล เนาะ สามแยกกังสดาล ก็หน้ามหาลัยคือเก่าเลยพี่น้อง หน้ามหาลัยคือเก่า แล่นตรงอย่างเดียวเลยนะครับ เนี่ย เขาติดไฟแดงหลากๆ อยู่นี่ เฮาก็บ่ต้องไปติดนำเขาอีกละนะครับ ตรงอย่างเดียว การจราจรในเมืองก็มีติดขัดช่วงไฟแดงพี่น้อง หลายอยู่แต่มันติดขัดไฟแดงนะครับ มีไฟแดงอยู่ไสก็รถติดอยู่หั่น เป็นเรื่องธรรมดานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ